ครับเดี๋ยวจะไป ไขเหรียญกันมัน
ไป
เคย
ไปขายที่ไหนคะ
อ๋อไม่ต้องถามก็ได้ครับเดี๋ยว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 ผมคุยเองก็ได้
<laughs> เอ้าถามไม่ได้ ให้ถ่ายให้นะไม่ให้ถาม
ไปไข ใกล้ๆแถวนี้แหละครับแถวปิ่นเกล้าเนี่ยแหละ
การจราจรไม่ติดขัดนะคะ ก็ขับ
อ๋อนี่เป็นจะเป็นยูทูบเบอร์เองเลยเหรอ
ได้สะดวก <laughs>
โอ้ไม่ธรรมดา
แน่นอน
มาขโมยช่องกันเฉยเลย
<laughs> มันเป็นงานประจำนะเนี่ย เราจะไม่เราจะวิ่งเส้นคู่ขนานด้านล่างไปนะคะ
ได้ได้
อ๋อโล่งมากเลยวันนี้ รถไม่ติด ถ้าคนไหนจะมาเส้นนี้บอกเลยนะคะว่า
ไม่ต้องมาก็ได้
<laughs> เออลืมไปว่าไม่ได้ไลฟ์สด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอฟ ซี ไม่มีค่าน้ำมันเดี๋ยวมา ยก กระปุกพี่ไปทำไง เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปที่นิติบอกว่า เพื่อนคุณแซดแมนครับมา
มันก็เซตแมน
ยก เพื่อนคุณแซดแมนมายกตาชั่งครับ
โอเคนะคะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปไขเหรียญกัน เดี๋ยวเราจะ ถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งเนาะว่าเราไปทำอะไรกันนะโอเค
อ๋อได้ครับได้โอ้โหแน่นอนจริงๆวันนี้นี่
โอเค วันนี้เราสองคนก็จะไปทำธุระแถวปิ่นเกล้ากันนะคะ ขอบอกเลยว่าวันนี้ถนนโล่งมาก ขับสบายมากๆเลยนะคะ
นี่มันว่าที่ยูทูบเบอร์คนดังเลยเนี่ย
<laughs> เป็นยังไงบ้างคะ
เปิดช่อง
นี่บรรยากาศช่วงเช้านะคะ เอ้าก็ไม่เช้านะก็สายแล้วแหละ
เช้าสิก็เนี่ยเที่ยงแล้วเนี่ยเช้าเนี่ย นี่แหละเช้าของเธอ
<laughs> ที่เช้าของฉัน นี่นะคะ โอ้โห ถนนโล่งขับสบายมาก
เพราะอะไรถึงโล่งรู้ไหม
ก็เป็นช่วงเวลาทำงานแล้วไงคะอ่า
อ๋ออ๋อ
ช่วงเวลาทำงานจราจรก็จะไม่ติดขัดละ การเดินทางเวลาเนี้ยสะดวกที่สุดแล้วนะคะ สำหรับคนที่ไม่รีบร้อนอะไรเนาะ อ่า จ้าเอ๋มีอะไรแนะนำแฟนเพจบ้าง
แน่นอน ไม่แนะนำ
แซดแมนใช่ไหม
ไม่ไม่แนะนำแฟนเพจ แฟนเพจที่ไหนแล้ว ยังไม่ได้เปิดเพจ
อ๋อ นี่ค่ะ เรากำลังจะลง เขาเรียกอะไรนะ ตรงนี้เขาเรียกอะไรนะ เส้นปิ่นเกล้าใช่ไหมคะ
ใช่
อืม โอ้ถนนโล่งมาก อากาศดีมากสำหรับวันนี้
แต่ ปิ่นเกล้านครชัยศรีไง
ค่ะ
ก็เดี๋ยวเราจะผ่านหน้าเซ็นทรัล
ปกติอยู่แต่ในป่าค่ะ วันนี้ออกเข้ากรุงบ้าง รู้สึกตื่นเต้นนิดนึงเนาะ แซดแมนใช่ไหม
ธรรมดา
คนเดินป่าเนาะ
คนเดินทางอย่าไปเปลี่ยนชื่อช่อง
ออกคนเดินทาง <laughs> นึกว่าคนเดินป่า เห็นมันก็อยู่แต่ในป่า
แค่แค่ให้คุยแค่ให้คุยในช่องนี้ก็ บุญหนักหนาแล้ว
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปพบ กับภารกิจ ต่อไปนะคะ งั้นช่วงนี้แค่นี้ก่อน โอเค วันนี้ Sadman สิบแปด นะคะ พามาเซ็นทรัลปิ่นเกล้า
ไม่ได้แวะเซ็นทรัลผ่านเฉย
แค่ผ่าน <laughs> มันเป็นทางผ่านค่ะแถวนี้ <laughs> อันนี้นะคะ ใกล้ถึงละอ่า ใกล้ถึงแล้ว ทางนี้ไงเซ็นทรัลของเรา นี่ไงเซ็นทรัลของเรา วันก่อนเพิ่งมาลดราคาเยอะมาก ลดเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> เอาเหรอ
ไม่ต้องโปรโมทให้เขาก็ได้ ใช่เพราะว่าเขายังไม่เป็นเขาคงไม่เป็นสปอนเซอร์ให้พี่
ไม่เห็นอยาก เห็นอยากให้ถ่ายเมเจอร์กับเซนปิ่นนี่ค่ะ
ทางซ้ายเป็นเนเจอร์
ค่ะ ปิ่นเงินปิ่นทองค่ะ แหล่งช้อปปิ้งนั่นเอง
อยากโปรโมทให้เขาอีกแล้วไม่ต้องโปรโมทให้เขา
<laughs>
เดี๋ยวพี่พี่เอี้ยงจะดีใจไปโปรโมทให้
เราผ่านเซ็นทรัลมาแล้ว รู้จักกับเขาไปทั่ว
ยังอยู่หรือเปล่าไม่รู้พี่
ไม่ทราบเหมือนกัน
เคยเดินไหมล่ะเจอไหมล่ะ
อืม มันก่อนมาเซ็นทรัลไม่ได้เดินฝั่งนี้ โอเคค่ะ
โอ้คนไขสวยจังวะเนี่ย เดี๋ยวดูหอบฟางไปหน่อย เอากาแฟไหมพี่ เอาแล้ว น่าจะวางของไว้ก่อน ดูดูทักษะการงัดแงะโอ้โหแค่สะกิด นี่มันมิจฉาชีพชัดๆแค่สะกิดนิดเดียวอ่ะ
หลุดเลย
เออ เครื่องใสสะอาดมากเลยเครื่องนี้ โอ้ดูทักษะ
โอ้โห ยังหนัก
การ
อุ้ย
การยักยอกเหรียญของคนอื่นดูทักษะ เช็คดูคร่าวๆว่ากี่โลนะฮะ
โอ้ อันนี้มันต้องใช้คนแบบกล้ามเนื้อมือที่แข็งแรงนะ
เจ็ด
เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะ
เจ็ดจุดสอง เจ็ดจุดสองโลพันหนึ่งก็สามโลสี่ นี่ก็ประมาณสองพัน
อ่า ช่วยช่วยงับให้หน่อย
โจรกระจอกนี่มา เจอ ต้องมีหนึ่งสองสามด้วยเหรอ น้องพูดอธิบายด้วย น้องพูดอธิบายคอนเทนต์ด้วยสิ
ตอนนี้นะคะ เจ้าหน้าที่กำลังจะงัดแงะ <laughs> เอาไม่ใช่
เจ้าเจ้าหน้าที่หน่วยรบพิเศษ
<laughs> กำลังมาไขเหรียญนะคะ อืม อันนี้เป็นเขาเรียกอะ
ไม่ไม่ต้องบอกตึกบอกแค่ว่าเครื่องที่สอง
อันนี้เป็นงานอดิเรกนะคะ ไว้ทำเวลาว่าง
เออ อดิเรกเลย งานอื่นไม่มีทำงานอดิเรกนี่แหละ อดิเรกที่ไหน ไม่ได้รายงานหลักเลย
อ๋อนี่งานหลักแล้วเหรอ
เพราะว่างานอื่นไม่มีทำ
อ๋อนึกว่ากรีดยางนึกว่ากรีดยางเป็นอาชีพ
อะไรนะ
นึกว่ากรีดยางเป็นอาชีพ
อ่าลักขี้ยาง
เอาละขี้ยาง
ขโมยขี้ยาง
อ๋อหน้าตาให้อยู่โจรใต้ชัด
อาชีพหลัก
โจรใต้ชัดๆ
อันนี้ทำอะไร ที่ทำนะ
ค่ะ
ทำอะไรที่ทำ
test test
เทสอะไร
อ่าให้มันปรับสมดุลค่ะ ปรับสมดุลของเครื่องไม่ให้มันโยกเยกเพื่อน้ำหนักที่ตรง
แน่แน่นอนจริง แล้วนี่ทำอะไร
อันนี้เป็นการชั่งน้ำหนักนะคะ test ว่าตรงไหม อันนี้ได้ สี่จุดสี่ กิโลนะคะ เราจะไม่บอกนะคะว่าเป็นเงินเท่าไหร่ ถ้าคนไหนอยากร่วมลงทุนก็สามารถมาซื้อหุ้นได้ <laughs> เอาไว้ขาย
ไม่มีขายไม่มีขาย
สามารถซื้อไปติดตั้งที่บ้านท่านได้นะคะ หรือไม่ก็ตามคอนโดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรามีสำเร็จรูปให้ท่านเลย
อ๋อไม่ต้องไม่ต้องโปรโมทตอนนี้ไม่มีขายไม่
เอาเหรอ เฮ้ยจะเอาเครื่องนี้แหละขายให้เขา <laughs> โอเค ลองเทสน้ำหนักดูค่ะตรงไหม
ต้องบอกว่า มีบริษัทที่บริษัทไหนรับสมัครพนักงานเนี่ยไปสมัคร เพราะว่าไม่ไหวแล้วตอนนี้ ยูทูบเบอร์ไม่ไหวแล้วตอนนี้
ยูทูบเบอร์ไส้แห้งค่ะ ตอนนี้ดูจากหุ่นก็รู้ ว่าแห้งมาก
กำลัง firm
โอเค เดี๋ยวเราไปอีกอีกเครื่องนึงนะคะ ที่นี่เราตั้งอยู่ประมาณสามเครื่องนะคะ เดี๋ยวเราไปอีกเครื่องนึง ผ่านไปแล้วสองเครื่องนะคะ
ไม่ต้องงบเนี่ย
โอเคค่ะ นี่เป็นเครื่องที่สามของเราแล้วนะคะ
ของเราเลยเหรอ
เออของ
ของเราเหรอ
ของพี่กัน
แน่ใจว่าของเรา
<laughs> นี่ค่ะ หน้าตาเครื่องชั่งอาจจะแตกต่างกันออกไปนะคะ เพราะว่าขึ้นอยู่กับการออกแบบนะคะ
ใครออกแบบ
คนที่นั่งอยู่นั่นแหละ
อ๋อ โอเค ดีกันหน่อยไม่แต่เมื่อกี้บอกว่าของเรา
อ๋อไม่ไม่เราก็ได้
ของเราเลยเหรอไม่ใช่ของเราเหรอ
<laughs> ไม่ใช่ของเรา <laughs> ลืมไป ลืมไปว่ากิฟเป็นแค่พนักงาน
เออเหรอ
แม่แม่แม่ต้องใช้ปิดปากนะคะ เพราะว่าเราต้องปลอดภัยไว้ก่อน เพราะว่ายิ่งเป็นคนโดด้วยแล้ว
ขโมยช่องอย่างเดียวไม่พอซื้อขโมยช่าง
นี่ค่ะ ก็ง่ายมากนะคะในการไขไขเหรียญของเราก็แค่เปิดงัดแงะออกมา
ของเรา
<laughs>
เมื่อกี้ก็บอกว่าเซ็นทรัลของเราด้วยลองไป
ของเราหมดเลย
กลับไปตัดคลิปออกนี่อ่านเซ็นทรัลของเรา
ของ ของเราหมดเลย มโนค่ะ มโนเป็นเป็นนิสัย นี่ อ่ะลอง test ลอง test น้ำหนักดูนะคะ
อ่านเซ็นทรัลของเรานะ
อันนี้ได้ สี่จุดแปด นะคะ อ่า เครื่องเมื่อกี้ได้
กี่บาท
สี่จุดสี่
กี่บาทสี่จุดแปด
ก็ ไม่ไม่ไม่แน่ใจอ่ะ
ติ๊กตอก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 
อันนี้น้ำหนักน่าจะประมาณ สี่สิบเก้า นะคะ คนนี้ โอ้ ห้าสิบสาม โอเค โอ้ยน้ำหนักเหมือนเด็กน้อยมากเลยอ่ะ ปกติผู้ชายก็ต้อง หกสิบ เจ็ดสิบ แต่ดูนี้ผมบางร่างน้อยไส้แห้งนิดนึง
อยากจะบอกว่า ผู้ชายอย่างที่ ไม่ได้หาได้ตามเซเว่นทั่วไป
มีขายตามตลาดนัด
เข้าห้างก็หาไม่เจอ จะหาที่ได้ในสวนยาง
แน่นอนก็เขาบอกอยู่แล้วว่าคนป่า
จุ๊กกรู
เอาแมสปิดปากด้วย โอเคค่ะ อันนี้เราก็เรียบร้อยไปสามเครื่องนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปที่ออฟฟิศของเขาเพื่อไปนับเหรียญนะคะ โอเคค่ะ
ครับหลังจากไขเหรียญเสร็จก็ ตอนเย็นก็มานั่ง ร้านประจำ ร้านข้าวหมูแดง เกี๊ยว ชอบบะหมี่เกี๊ยวร้านนี้ผมกินมาตั้งแต่ อายุสิบหกหรือสิบเจ็ด
นานจนลืมชื่อเจ้าของร้าน
เอออยู่ตรงวัดท่าบางสีนง วัดท่าบางสีทอง วัดท่าบางสีทองบางกรวยนะ
พูดผิดพูดถูก
ข้าวหมูแดงหมูกรอบนะ แล้วก็ของป้ารออะไรเกี๊ยว
บะหมี่บะหมี่ปูหมูแดงค่ะ เจ้านี้อร่อยมาก มาแล้วค่ะ
ว้าว
น่าทานมากของเขาปูเน้นๆนะคะ นี่ค่ะ เนื้อเยอะมาก
กินเลยป่ะ
กินเลยค่ะ
เอาตักกินสิ เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับ รสชาติเหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิมอร่อยเหมือนเดิม
อร่อยเหมือนเดิมอ่ะ
ไปแล้ว
มาดู ร่องรอยความเสียหาย มีการ สลับกันด้วย <laughs> ก็ต้องขอจบคลิปไว้ แค่นี้นะครับ